สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับเหรียญรุ่นเศรษฐีพันล้าน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นเศรษฐีพันล้านนี้นะครับ ก็ได้จัดสร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็พระก็ได้ออกต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ได้ออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับ ด้านล่างก็เป็นลายกนกบัวสวยงามครับ และด้านบนที่ขอบห่วงนะครับ ด้านซ้ายก็จะทำเป็นเลข เก้าเก้า นะครับ และฝั่งด้านขวาก็จะทำเป็นตัวหนังสือคำว่ารวยครับ สวยงาม และหลังเหรียญนะครับ ก็จะเป็นหลังยันที่หลวงพ่อพัฒน์ท่านเมตตามอบให้นะครับ เป็นยันกระเช้าเงินกระเช้าทอง และก็มีตัวอักษรว่ารวยที่หนึ่งครับ และหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็ได้บอกว่านะครับ ยันนี้ก็จะเด่นทางด้านโชคลาภมหาโภคทรัพย์นะครับ และแคล้วคลาดปลอดภัยหนุนดวง และวันนี้ทางช่องก็จะพามารับชมความสวยงามของเหรียญรุ่นเศรษฐีพันล้านกันสัก สิบห้า เนื้อนะครับ และแต่ละเหรียญก็ยังอยู่ในซีนเดิมๆนะครับ
Okay.
ก็การถ่ายทำก็อาจจะมีสะท้อนแสงกันบ้างนะครับ รูปอาจจะออกมาไม่สวยงามเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมกันเลยครับ เหรียญแรกเป็นเนื้อเงินลงยาม่วงนะครับ แล้วก็ลงยาส้มที่จีวร เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกผู้จองยกลังเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะให้ดูแค่เหรียญเดียวนะครับ เพราะเหรียญเนื้ออื่นๆก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ สำหรับเนื้อเงินลงยาม่วงแจกยกลังนี่นะครับ ก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงครับ เหรียญที่สองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเงินครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ครับ สวยงามมากๆเลยครับ ผิวกระจก เหรียญที่สามนะครับ เป็นเนื้อนวะลงยาน้ำเงินนะครับ แล้วก็ลงยาจีวรส้ม แล้วก็เป็นเหรียญที่คุ้ยพื้นด้วยนะครับ สวยงาม เหรียญที่สี่นะครับ เป็นเนื้อนวะลงยากนกขาวนะครับ เป็นเหรียญแจกศูนย์จอง สวยงามมากครับ ออกโทนสีดำๆ และลงยาจีวรด้วยครับ เหรียญที่ห้านะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เหรียญนี้เขาจะออกโทนไปทางเนื้อนวะพายเงินนะครับ เหรียญที่หกครับ เป็นเนื้อกะไหลทองลงยากนกแดงนะครับ เหรียญนี้ก็จะอยู่ในชุดกรรมการครับ เหรียญที่เจ็ดเป็นเนื้อกะไหลทองนะครับ เป็นเหรียญแจกผู้จองยกลัง เหรียญที่แปดเป็นเนื้ออาปาก้าลงยาน้ำเงินครับ แล้วก็ลงยาที่จีวรนะด้วยนะครับ เป็นจีวรส้ม แล้วก็คุยพื้นด้วยนะครับ เป็นเหรียญคุยพื้น เหรียญที่เก้านะครับ เป็นเนื้ออาปาก้าหน้าทองแดงนะครับ เหรียญนี้ดูแล้วสวยมากๆนะครับ หน้าทองแดงก็เหมือนคล้ายๆทองแดงเถื่อนครับ สวยคลาสสิกไปอีกแบบครับ เหรียญที่สิบนะครับ เป็นเนื้ออาปาก้าลงยาม่วงครับ แล้วก็ลงยาจีวรส้มครับ และเป็นเหรียญคุ้ยพื้นด้วยนะครับ เหรียญที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเนื้อฉนวนลงยาพื้นธงชาติครับ เหรียญนี้สวยงามมากๆครับ และก็เป็นเนื้อที่พบเจอน้อยครับ เหรียญที่สิบสองเป็นเนื้อฉนวนลงยาแดงครับ สีแดงก็เป็นสีที่นิยมสุดนะครับ จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อน
Okay.
เหรียญที่สิบสามเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาเขียวครับ เป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับ แล้วก็คุยพื้นด้วยครับ เหรียญที่สิบสี่นะครับ เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากอาปาก้านะครับ เหรียญนี้ดูสวยคลาสสิกเลยทีเดียวครับ และเหรียญที่สิบห้านะครับ ก็เป็นเนื้อทองแดงลงยาแดงครับ และที่รับชมไปนั้นก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วมีจำนวนเนื้อที่เยอะกว่านี้อีกหลายเนื้อนะครับ และทางช่องก็ยังมีแบ่งปันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากบูชาก็สอบถามมาได้นะครับ สอบถามทางไลน์นะครับ สะดวกที่สุด ท้ายคลิปมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรให้นะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ